กดเริ่มไม่ได้อ่ะ เสื้อล่มเหรอ ไม่เอา ไม่เอานะ โอเคมาละ คือตอนนี้ครับผมก็เปลี่ยนกลับเป็นใช้Quick Sync นะ ก่อนหน้านี้นะครับใช้เป็น อะไรนะ CPU อ่ะ CPU เอามาไลฟ์สดอ่ะ โอ้โห แบบโคตรหน่วง โคตรค้างเลยอ่ะ ตอนนี้ลื่นมากนะ โอ้โห เปลี่ยนจัดเลย ตาบอย อ่ะ ว่าละ พี่บอยน่าจะได้ turn ก่อน แล้วก็ตามด้วยสายแว้นนะ แต่ยังไงสู้เราไม่ได้หรอก เราเล่นสายครินะ ยังไงสู้เราไม่ได้ครับ เราเล่นสายคริ สายคริเราแรงนะ ติดล็อกขาไหม ไม่ติด โอเค เราก่อนนะ ถือว่าดีนะครับ ดีดีดี ไอ้เบาเบาแน่พี่ <laughs> เบาแล้วพี่ เบาแล้ว คือต้องมาขุดเราอ่ะ บอกตรงว่าต้องมาขุดเราอ่ะ เบาแล้ว <laughs> พี่บอย ใบหน่อยดิพี่ ล็อกค้าง ยังไงก็ต้องลดเลทนะ เฮียแกพาวแน่ ตลาดคือตัวหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายละ แกต้องพาวแน่ๆอ่ะ อุ้ย เราได้เทิร์นว่ะ ไปสวยแล้วเพื่อน แตกเปล่าวะ โอ้ย จะเป็นเหลือเหรอ เบาแล้วนะพี่นะ เบาแล้วนะ มาครับ มาดูครับ สายบล็อกนะ เรามาดูสายบล็อกครับ ว่าจะสู้เราได้หรือเปล่า เขายังไม่ได้ turn 2ใช่ไหม ว้าว สายบล็อก สายบล็อก เดี๋ยวรอดูครับ เดี๋ยวรอดู เล่นไปครับ เล่นไป เอ้า auto ไปแล้วว่ะ โอ้โห อะไรวะ โอ้ อะไรวะ auto ไปแล้วว่ะ auto ไปซะแล้ว นึกว่าใจจะสู้สายบล็อกอ่ะ เสียดายไม่ใช่ turn เราอะ turn หน้าดิ ไม่เข้าจริงนะ เอาไง ไปหน่อยดิ ล็อกขาอีกแล้วว่ะ ล็อกขามัน ล็อกขามัน เอาอะไรไปอัดวะ ไอ้เหี้ยมันไม่ใส่บล็อกอ่ะ เหี้ยอยากอัดแหละ เอาอะไรไปอัดวะ เนี่ยสวยเลย อ่ะเดี๋ยวดู ไม่ใช่ว่ามันจะเข้านะ แต่ว่าเรารู้นะว่าจะเข้าหรือเปล่า ไม่รู้เข้าหรือเปล่า โอ้แตก แตก สะท้อนแตกนะ อุ้ย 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 โคตรเหี้ยเลย อุ้ย อุ้ย โคตรเหี้ยเลย เห็นไหมเมื่อกี้ ไม่ใช่ 15,000 นะ 150,000